บรรยากาศตอนกลางคืนครับ ก็บ่ค่อยเงียบเหงาแห้งหรอกครับเพราะว่าบ่าวหน่องมาบ่เดิกเนาะ ก็ยังมีรถแล่น มานี่ก็เริ่มทักทายกันละ เริ่มทักทายกันละ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ หลักกิโลครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคต่องวดครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผม โค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายงวด วันที่สิบหก นะครับงวดที่แล้วครับออกศูนย์เก้าครับ ศูนย์เก้า เต็มเต็มตรงตรงๆบ่ต้องกลับเลยครับ ออกศูนย์เก้าเนาะ งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าบ่าวหน่องสิได้เลขตัวใด หลักกิโลผีอ้ายพรามครับ มื้อนี้ก็มีไก่มีเหล้าครับ มาไหว้อ้ายเพิ่น ครับ เลขหนึ่งห้าก็งามเด้หนึ่งห้าสี่หนึ่งก็งาม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้ ตัวเลขสิเป็นตัวใดงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผม ภาพมาเลย วันนี้ น้องมา ขอเลขกับอ้ายเลย งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ หกเจ็ด มื้อนี้มี ไก่มาไหว้นำเด้ มีไก่มีเหล้า มีของมัก ขอให้ออกตรงๆได้เด้องวดนี้ งวดนั้นคนถือน้ำลาย ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ของแก่นี่ งวดนี้ขอให้ถือตรงๆ ผู้ใดเขาว่าเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้ได้รับโชคไปนำกัน สุขสุขคนหลายเด้อ นี่ครับไก่ พี่สาวทางไกล เพิ่นให้เอาไก่มาไหว้ แมวเด้อเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นเอา ให้เอาไก่มาไหว้ ไอ้พาม มารับเอาของไหว้เด้ออ้ายเด้อ มีไก่มีเหล้ามีน้ำ มีเอ็มร้อยมีเหล้าขาว งวดนี้น้องจะขอจุดธูป สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด ขอให้พามมอบโชคให้ สุผู้สุคนเพิ่นเขามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องนำเด้อสาธุสาธุ ออกตรงหลายเด้องวด นี่คือเลขเครื่องเด้อ เลขเครื่องเลยเด้เอาแบบ ล็อกไว้เต็มเต็มตรงตรงๆบ่ว่าสิเป็นเลขเสาหรือสิเป็นเลขธูปขอให้มาตรงๆได้เด้อ มีไก่ผู้ใดนี่ ธรรมดาเด้ เลขธูปปล่อยมาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดดาเด้อเอาบนหลอดนำเขากินบอกเลขให้ถือนำสวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดบ่าวหน่องบ่ได้มาหลายงวดแต่ว่าก็ยังมีคนถูกเลขนำอยู่ครับงวดที่แล้วครับศูนย์เก้า ศูนย์เก้า งวดนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับสามตัวบนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดแล้วไปลุ้นเลขธูปนำกันแล้วกันมาเบิ่งเลขหลักกิโลเหลือตัวใดยังบ่ทันออกเหลือตัวใดเป็นตาออกเดี๋ยวมาลุ้นกันครับก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปทำมาเบิ่งเลขหลักกิโลกันครับอีกรอบหนึงนะครับเนาะหนึ่งห้าหนึ่งห้าก็ได้เป็นเจ็ดห้าก็ได้สี่หนึ่งหรือสิเป็นสี่เจ็ดก็ได้นะครับเนาะยังก็เกิดขึ้นได้ครับผมด้านหน้าก็มีศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าอย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันอย่าถิ่มครับอย่าถิ่มอย่าถิ่มหกกับเก้าอย่าถิ่มนะครับเด้อนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสามห้า สามห้าแปดห้าก็ได้ครับผมสามห้าแปดห้าหรือสิเป็นห้าห้าก็ได้บ่แน่เลยครับเนาะอิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับหลักกิโลผีอ้ายพรามครับผมบรรยากาศตอนกลางคืนครับก็บ่ค่อยเงียบเหงาแห้งแล้วครับเพราะว่าบ่าวหน่องมาบ่เดิกเนาะก็ยังมีรถแล่นมานี่ก็เริ่มทักทายกันละเริ่มทักทายกันละเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมเลขธูปตัวแรกครับหมายเลขหกครับเลขธูปตัวแรกหมายเลขหกเลขธูปตัวแรกหมายเลขหกครับอ่าบ่าวหน่องบอกเลยว่าหกกับเก้าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันซื้อหกเก้ากันแล้วอย่าลืมหกนะครับเนาะนี่ไฟเอ็มร้อยเดี๋ยวเอาไฟเอ็มร้อยให้เบิ่งไฟเอ็มร้อยสามหกหนึ่งไฟเอ็มร้อยสามหกหนึ่งครับเลขธูปตัวแรกหมายเลขหกงวดที่แล้วออกศูนย์เก้า ออกศูนย์เก้าเนาะงวดที่แล้วเลขล่าง แต่ว่าบ่าวหนองซื้อเลขไว้ก็ ซื้อหกหกไว้ ซื้อหกหกซื้อเก้าเก้าซื้อหกเก้าไว้ บ่แน่ได้ครับ แต่ถ้าเบิ่งเลขธูป ตัวที่สองครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ช่องบ่าวหนองเป็นเพียงแนวทางนะครับส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับ หลักกิโลผีอ้ายพรามครับงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลขสี่ครับ หกสี่ ด้านนี้ก็ มีเลขสี่เฮือนครับสี่หนึ่ง ด้านนี้จะเป็นสี่หนึ่งนะครับเนาะ เลขฝาเอ็มลอย สามหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง งวดมันออกไปแล้วสามหก เดี๋ยวหกสี่ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สามสิเป็นหกสี่อย่างนะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะสาธุสาธุไอ้พามเอ้ย งวดนี้ออกตรงๆให้เด้องวดวันหกสี่ เฮ้ยงวดวันหกสามไหม งวดหกสาม หกสี่ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวสุดท้าย สิเป็นหกสี่อย่าง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผมสาธุสาธุหลักกิโลผีอ้ายพรามครับ หลักกิโลผีเฮี้ยนครับ นี่ครับเบิ่ง เลขธูปโลมลงไปเลย มันบ่าวหนองทายบ่ท่าน มันบ่าวหนองทายบ่ท่านครับ เลขธูป โลมลงไปแล้วครับ ถ่ายบ่ทันครับถ่ายบ่ทัน อ่า เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ตัวที่สามจะเป็นเลขหยัง ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคงวดวันออกไปแล้วหกสามเนาะ หกสามออกไปแล้วหกสามเลขบน บนนี้ได้งวดอาจจะเป็น หกสี่ก็ได้ ยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ฟ้านี่มันคือสิ อันนี้ละมั้งมันก็เลย เฮ็ดให้เทียนล่มนะครับเนาะ ก็สิว่าจังไดล่ะเอาล่มก็ล่มเอา เลขถูกงามครับ ถ่ายทั้งนอนนี่ล่ะ ถ่ายทั้งนอนนี่ล่ะ เลขถูกตัวที่สามมาแล้วครับ งามงามงาม งวดวันหกสามครับ เลขธูปหลักกิโล ผีอ้ายพรามครับ หก สี่สามครับผม หกสี่สามโค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะครับ นี่อันนี้ก็ สามหกหนึ่ง อันนี้ก็บ่แน่ได้ครับเนาะ หนารุ่นเด้หกหนึ่งก็หนารุ่น หกสี่ ก็หนารุ่นนะครับเนาะ หก สี่สามครับผม สาธุสาธุพามเอ้ย มาตรงๆเลยเด้อ ของวดนี้ให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเรื่องแปลกนะครับผม มีเรื่องแปลก จุดธูปเลยครับ ธูปบ่ไหม้ลงมาจากเถื่ออยู่นี่ นี่ครับ ธูปบ่ไหม้ลงมาจากเถื่อนี่ โดนแล้วได้นี่ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ ธูปยังอยู่หม่องเก่าอยู่นี่ ธูปยังอยู่หม่องเก่าอยู่ครับ เรื่องแปลกครับ เรื่องแปลกธูปยังอยู่หม่องเก่าอยู่ อ่ะก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนให้สมหวังดังปรารถนา ผีอ้ายพรามมาให้โชคแล้วครับ หกสี่สาม ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ